ลัดกระทรวงศึกษาออกมาชี้แจงการงดจัดงานรื่นเริงในสถานศึกษาเป็นเวลาหนึ่งปีหมายถึงงานสังสรรค์ที่ไม่เป็นทางการเช่นงานสังสรรค์ศิษย์เก่างานเลี้ยงรับส่งการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตส่วนกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนเช่นกีฬาสีลูกเสือประเพณีฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีสี่โรงเรียนยังสามารถดำเนินการได้แต่ใครขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานโปรดใช้ดุลยพินิจพิจารณาถึงความเหมาะสมของรูปแบบและบรรยากาศในการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการที่งดจัดกิจกรรมรื่นเริงในสถานศึกษาเป็นเวลาหนึ่งปีออกมาเนี่ยนะครับก็ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะล่าสุดเองนะครับทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มีการออกมาชี้แจงนะครับถึงกิจกรรมที่ขอความร่วมมือให้งดจัดเนี่ยคือเนี่ยนะครับมีสามข้อหนึ่งกิจกรรมที่ขอความร่วมมือให้งดจัดหมายถึงงานสังสรรค์ที่ไม่เป็นทางการและงานบันเทิงที่มีความครื้นเครงอาทิเช่นงานสังสรรค์ศิษย์เก่างานแสดงความยินดีในวาระต่างๆงานเลี้ยงรับส่งหรือการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตเป็นต้นสองกิจกรรมที่ยังคงดำเนินการได้กิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จำเป็นต่อการพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรสามแนวทางการปฏิบัติสำหรับกิจกรรมที่ดำเนินการต่อถึงแม้ว่ากิจกรรมตามข้อสองจะยังสามารถจัดได้ตามปกติแต่เนื่องจากอยู่ในห้วงเวลาแห่งความอาลัยจึงขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานโปรดใช้ดุลยพินิจพิจารณาถึงความเหมาะสมของรูปแบบและบรรยากาศในการจัดกิจกรรมโดยเน้นความเรียบร้อยสงบและสำรวมเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจในเจตนารมณ์นี้เนี่ยครับหลังจากนั้นเองทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ยังมีการบอกเองนะครับว่ากิจกรรมกีฬาสีเอ่ยกิจกรรมเสริมทักษะทางวิชาการของนักเรียนหรือแม้กระทั่งกิจกรรมลูกเสือเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ตามปกติรวมถึงประเด็นการจัดประเพณีฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีของสี่โรงเรียนที่ประกอบไปด้วยโรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยก็ยังจัดแข่งกีฬาประเภทดังกล่าวได้ตามปกตินะครับถือเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของผู้เรียนอ้าวนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการออกมาชี้แจงนะครับหลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนาหูเหลือเกินนะครับก็ให้ใช้ดุลยพินิจพิจารณาตามความเหมาะสมครับ